สวัสดีครับ ผมbomzaghi4นะครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ ในคลิปนี้ผมขอเริ่มต้นรีวิวแพ็ค Featured Player รอบปัจจุบันนะฮะ ด้วยแนวรับสารพัดประโยชน์ของบาเยิร์นมิวนิกคนนี้ฮะ ที่บางคนอาจจะมองข้ามไปใน PES 2021 หรือเปล่าครับ ดาวิด Alaba นั่นเองนะครับ สำหรับ Alaba ในเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน Featured Player ครั้งที่ 2 ของเขาใน PES 2021 นะครับผมเวอร์ชันนี้เมื่อทำเลเวลตันตำแหน่งหลักเนี่ยจะเป็นเซนเตอร์แบ็กแล้วนะครับผมจะมีค่าพลังอยู่ที่ 94 แต่จริงๆแล้ว Alaba เนี่ยเขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ โดยเฉพาะแบ็กซ้ายแล้วก็ DMF นะครับ ใน PES 2020 นะครับ ตำแหน่งหลักของเขาคือแบ็กซ้ายครับทุกคนนี่ฮะ ตำแหน่งหลัก CB นะ 94 แต่ยืนแบ็กซ้าย 95 ดูฮะ ยืนแบ็กซ้ายมีค่าพลังมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ CMF เนี่ย 92 นะครับ ถ้าปรับเป็น DMF 95 นะ <laughs> ค่าพลังสูงกว่าตำแหน่งหลัก CB ด้วยซ้ำนะครับผมความสามารถของเขาเหมาะสมสำหรับเล่น Wing Back หรือว่าเล่น DMF มากกว่า Center Back ด้วยซ้ำนะครับผมอ่ะอันนี้คือในเกมนะ เอาในเกมนะครับ แบ็คขวาก็ยืนได้ฮะ ถือว่าเป็นแนวรับที่เล่นได้หลายตำแหน่งเลยกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังนะฮะสำหรับ Alaba เนี่ยส่วนสูง 180เซนติเมตรนะครับ เท้าหลักก็คือเท้าซ้ายนะครับ การเติมเกมรุกเนี่ย 81 นะครับ การควบคุมบอล การเลี้ยงบอลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ พอๆกับมิดฟิลด์เลย หรือว่าวิงแบ็กซ้ายขวาเลยนะครับ นี่เป็นสาเหตุที่อาจจะไม่เหมาะสำหรับเซนเตอร์แบ็กนะครับ ส่งสั้นนี่ 94 เลยนะ ส่งยาว 93 นะครับ finishing 79 นะ เผื่อบางทีเติมเกมขึ้นไปลุ้นทำประตูนะครับ ยิงลูกฟรีคิกดีนะครับ 92 ลูกปั่นซ้าย 91 ครับ สปีดมีด้วยนะฮะ 93 แต่ไม่เร็วมากนะครับ สปีดต้นเนี่ย 88 นะครับ ยิงแรง 87 นะครับ พลังกระโดด 91 นะครับ ความแข็งแกร่ง 84 ทรงตัวเนี่ย 87 นะครับ ความอึดนะครับต้องเยอะเข้าไว้นะครับผม 95 นะฮะ มาดูเกมรับครับ การยืนตำแหน่งการเล่นเกมรับเนี่ย 92 เข้าปะทะบอลก็ 92 นะครับ นี่เป็นสาเหตุที่อาจจะไม่เหมาะสำหรับเซนเตอร์แบ็กหรือเปล่าครับทุกคนสำหรับสกิลนะครับผมมีสกิล 10 สกิลเต็ม max ครับ ก็มีสกิลความสามารถเฉพาะตัวในการครองบอล 2 สกิล cut behind turn กับ step on ball control นะฮะ มีสกิลยิงเยอะเลยครับ long range drive knuckle shot dipping shot 3สกิลครับ สกิลส่งบอลก็มี one touch pass weighted pass มีครบครับ interception ครับ สกิลกองหลังก็มีฮะ playing style ของเขาเนี่ยจะเป็น build up นะครับ กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักนะครับ ดาวิด Alaba เคยถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของยุโรป หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาอย่างยาวนานให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก่อนที่เขาจะโชคร้ายนะฮะเผชิญกับอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังนะครับ แล้วก็ประกอบกับอัลฟอนโซเดวิสนะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันนะฮะในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงนั้นเนี่ยก็ประสบกับอาการบาดเจ็บหลายคนนะครับทำให้ต้องจับดาวิด Alaba นะฮะมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีพอสมควรใน ชีวิตจริงนะครับผมสมัยที่เป๊ปคุมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็เคยชมดาวิด Alaba นะฮะว่านี่เป็นนักเตะที่สามารถ เล่นได้หลากหลายรูปแบบนะครับผมเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับผมอนาคตไกลนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ก็อายุ 28 ปีแล้วนะคือไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วนะครับบางทีมันก็ต้องคิดถึงอนาคตนะครับ ได้ข่าวว่าช่วงปลายปีเนี่ยแมนยูให้ความสนใจด้วยนะครับทุกคนมาว่ากันในเกมนะครับสำหรับดาวิด Alaba เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์นะในชีวิตจริงนะครับทำให้ในเกมเนี่ยเขาก็สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับจากที่เราลองจับ Alaba ไปยืนหลายตำแหน่งแล้วนะครับผมคือมีความน่าสนใจตรงที่มิดฟิลด์ตัวรับนะครับแล้วก็ แบ็กซ้ายอยู่ดีนะครับผมถึงแม้ว่า ตำแหน่งหลักจะเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผมแต่ว่าด้วยส่วนสูงเอยนะครับผมความสามารถในการเล่นเกมรับการเข้าปะทะบอลการยืนตำแหน่งความแข็งแกร่งเนี่ยมันยังไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กจ๋านะครับทำให้นี่เป็นสาเหตุที่ยืนเซนเตอร์แบ็กแล้วมีค่าความสามารถที่น้อยลงไปกว่า แบ็กซ้ายหรือว่า DMF ก็ตามนะครับทุกคนแต่จังหวะการเข้าปะทะบอลนะฮะนี่มี skill interception นะครับแล้วก็มีทักษะความสามารถในการเข้าแย่งบอลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะแต่ก็ยังไม่ถึงกับดีที่จะสามารถเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้ไง ถ้าเกิดเราจะเอาทีมที่มีกองหลังตัวใหญ่โหดๆเข้าปะทะบอลดีเล่นบอลกลางอากาศดีเนี่ย แล้วมีความแข็งแกร่งเนี่ย Alaba มันอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นักนะครับแต่ถ้าเกิดเรามี Alaba เก็บไว้ในทีมนะ ก็เหมือนกับชีวิตจริงนะครับผมอาจจะ rotation ได้นะฮะตำแหน่งหลักของเขา เมื่อตอน PES 2020 เนี่ยถือว่าเก่งมากนะครับผมยืนแบ็กซ้ายนะฮะ ผมก็เลยอาจจะจับ Alaba เนี่ยมายืนเป็นแบ็กซ้ายเหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่เขาเล่นใน PES 2020 นะครับหรือบางครั้งเนี่ยก็จับยืนเป็น DMF ผมว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับทุกคน ก็กลับมาเล่นเป็น full back เหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่า playing style ของเขาเนี่ยในเกมจะเปลี่ยนเป็น build up แล้วนะฮะ เป็น build up ก็เป็น playing style ที่เข้ากับ center back ก็ตามนะครับ แต่ถึงแม้ playing style เป็น build up นะฮะ เราจับไปยืนเป็น back ซ้ายเนี่ยเขาก็เติมเกมรุกอยู่ดีนะครับผม บางคนก็คิดอีกมุมหนึ่งนะฮะ จับ Alaba หรือจับ center back คนอื่นนะครับที่มี playing style เป็น build up แบบนี้เนี่ยไปยืนเป็น แบ็กซ้ายแบ็กขวาไปเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้อง ให้เติมเกมรุกไปบ่อยนักนะครับผมมันก็เป็นไอเดียที่ดีนะฮะแต่เท่าที่สังเกตนะครับผมใน PES 2021 เนี่ยถึงแม้ว่าจะจับ บิวอัพนะครับไปยืนเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาเขาก็เติมเกมรุกบ่อยเหมือนกันนะแต่อาจจะเติมเกมไม่ไวเท่ากับ Offensive Fullback ครับ อันนี้คือข้อสังเกตนะครับ เรื่องของจุดเด่นของ Alaba คือเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยนะครับทักษะ คุณสมบัติของ Fullback เดิมนะฮะก็ยังไม่ทิ้งลายนะครับผมการจ่ายบอลยังมีความแม่นยำอยู่นะครับมี skill สนับสนุนนะครับจังหวะการวางบอลยาวแบบนี้นะฮะก็ถือว่ายังแม่นยำอยู่นะครับ มีค่าพลังความสามารถในการเปิดบอลวางบอลทั้งส่งสั้นส่งยาวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็มี skill สนับสนุนนะฮะครองบอลดีครับ speed เนี่ยอาจจะไม่เร็วเท่าเดวิสที่ speed 99 นะครับแต่ก็ พอที่จะเอาตัวรอดได้ในบางจังหวะนะครับทุกคนคืออาจจะไม่ใช่สายจรวดฮะแต่ว่ามันปนๆระหว่างอาโนปนๆกับ <laughs> โรเบิร์ตสันนะประมาณนั้นนะครับผมก็คือเขาสามารถยิงลูกนิ่งได้นะครับมอบหมายให้เขายิงลูกฟรีคิกหรือว่าลูกเตะมุมได้นะครับผมถ้ากรณีที่ทีมเราเนี่ย ไม่มี มิดฟิลด์ที่ยิงดีกว่า Alaba นะครับผมมันก็อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์มากนักนะ <laughs> สำหรับการยิงฟรีคิกเพราะด้วยปกตินะเราก็อาจจะมีมิดฟิลด์นะครับผมหรือว่าตัว playmaker ที่ยิงฟรีคิกดีๆอยู่แล้วในทีมไง Alaba ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกอันดับต้นๆนะครับผมถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องการยิงฟรีคิกนะครับ เอาง่ายๆนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเดวิสเนี่ยคือเดวิสเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันนะครับผมเป็นฟูลแบ็กที่ ความเร็วสูงมากนะครับผมเป็นแบ็กซ้ายสายจรวดนะครับผม speed เต็ม max 99 วิ่งแข่งกับ Alaba ยังไงก็ชนะ Alaba อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าก็มีหลายคนนะครับผมที่ชอบฟูลแบ็กที่ไม่อยากให้เติมมากไง ไม่อยากให้เติมมากแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับได้ดีนะครับผม Alaba ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่ ถ้าจะเปรียบเทียบนะระหว่างเดวิสกับ Alaba นะครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะชอบความเร็วกันอยู่ดีนะครับทุกคนแต่ส่วนตัวผมนะคือถ้าเกิด มี Alaba ไว้ในทีมเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์อย่างที่เราสามารถ rotation ได้นะครับแต่อย่ามองเขาแค่เป็นตัวสำรองนะ <laughs> นักเตะสารพัดประโยชน์ส่วนใหญ่จะมองเป็นแค่ตัว rotation ไงแต่ในความคิดผมคือถ้าเกิดบางครั้งอ่ะเขามีศักยภาพที่ดีกว่าโดยเฉพาะมีความฟิตที่ดีกว่านะครับลงเป็นตัวจริงได้เป็นตัวหลักได้ดีกว่านะครับทุกคนหรือในบางสถานการณ์เนี่ยเราต้องการที่จะแพ็คเกมรับฝั่งซ้ายนะฮะเราจับ Alaba ลงยืนดีกว่าเดวิสนะฮะทุกคนหรือแม้กระทั่งนะครับผมจับ ไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยก็ยังได้นะ ครับจ่ายบอลดีนะครับผมครองบอลก็ดีนะครับแล้วก็เตะลูกนิ่งได้นะฮะ สามารถมอบหมายให้เขายิงลูกฟรีคิกได้หรือว่าลูกเตะมุมเปิดมุมแบบนี้ได้ครับ มันก็เลย ไม่เสียตำแหน่งนะครับ ไม่เสียนักเตะแนวรุกของเรานะครับ เราจับแบ็กซ้ายไปเตะมุมแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยๆนะครับผมมิดฟิลด์ของเราก็ยืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษหรือในกรอบเขตโทษลุ้นทำประตูมากกว่าที่จะเอาแบ็กนะฮะมายืนในกรอบเขตโทษหรือว่านอกกรอบเขตโทษนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับทุกคนแต่สำหรับผมนะสำหรับ Alaba นะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะยังเป็นตัวเลือกที่ดี ผมชอบ Alaba ตอน PES 2020 แบบไหนผมก็ยังชอบแล้วก็ยังชอบใช้ Alaba ใน PES 2021 แบบนั้นเช่นกันนะครับทุกคนเนี่ยยืนแบ็กซ้ายนะครับเติมเกมรุกก็ดีนะคือถึงแม้ว่าจะเป็นบิวอัพแล้วนะครับผมแต่ก็ยังเติมเกมรุกบ่อยเช่นกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเปิดบอลแม่นด้วยนะครับ โอเคนะครับแล้วแต่มุมมองนะแต่ผมมองว่าก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับผมสำหรับใครที่ชอบสายสมดุลนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ แบ็ค ของเราเนี่ยลวกจนเกินไปนะครับ Alaba ก็ตอบโจทย์นะครับหรือบางครั้งเซนเตอร์แบ็กของเราไม่ฟิตยังไงเนี่ยจับ Alaba ไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กเลยก็ยังได้นั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดใครทำ full team บาเยิร์นมิวนิกนะครับหาแผน ที่มี DMF 2 คนเนี่ยจับ Alaba ไปยืนเป็น DMF นะครับยืนคู่กับคิมมิกเนี่ยช่วยเกมรับคิมมิกได้เยอะเลยทีเดียวนะครับทุกคน เนี่ยฮะเติมเกมรุกได้นะครับผมจ่ายแม่นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับช่วยเกมรับได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครมีความคิดเห็นสำหรับ Alaba ในร่างนี้ยังไงบ้างนะครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันได้อิสระเลยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Glued to his feet.
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
There, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it. Concentration levels have been very good, and so has the commitment. This game could yet yield a winner. Alaba. The weighted pass, and it's got through.